สวัสดีค่ะ jk มาแล้วค่ะทุกท่านมาแนะนำรถสวยหรูและถูกที่สุดในท้องตลาดให้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Captiva ค่ะ รถปี สองพันสิบ นะคะ เจ็ดที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้ขับสี่ค่ะ ทรงสวยใช้งานได้ดีพื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ ราคาประหยัดค่ะทุกท่าน รถคันนี้มีงานเก็บนิดนึงนะคะ ก็คือกระจกหลังขวาขึ้นลงไม่ได้นะคะ ต้องไปไล่สวิตช์กันใหม่นะคะ ประตูหลังซ้ายเปิดจากด้านในไม่ได้ค่ะ ก็ไปไล่กันใหม่เช่นกันนะคะ อย่างอื่นก็ใช้งานกันได้ปกติค่ะ คันนี้ต้องการขายเงินสดที่ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือท่านใดต้องการเงินผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์สามารถหาไฟแนนซ์เข้าไปได้นะคะ Chevrolet Captiva รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวย ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ สามารถขับขี่กันได้สบายใช้งานได้ปกติ ความร้อนปกติไม่มีปัญหานะคะ แอร์หน้า แอร์หลังหนาวๆค่ะทุกท่านใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคามิตรภาพท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้งานกันนะคะ คันนี้ถูกมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดหมายเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ได้ชมกันค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ